ทำอย่างไรให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสุข ทุกคนครับปัญหาโลกแตกที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้ คือปัญหาของการใช้ชีวิตโดยไม่มีความสุข เพราะอะไรครับ เพราะความสุขจริงๆมันอยู่ที่หัวใจฮะ ต่อให้คุณมีเงินเป็นล้าน ต่อให้คุณมีบ้านหลังใหญ่โต ต่อให้คุณมีบริวาร ต่อให้คุณเป็นเจ้านาย ต่อให้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ต่อให้คุณครอบครองสมบัติมากมายแค่ไหน ถ้าวันนี้คุณไม่สามารถค้นพบกับความสุขได้ นั่นแปลว่าชีวิตคุณยังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะความสำเร็จมันไม่ได้วัดกันที่วัตถุ แต่มันวัดกันที่หัวใจที่มันมีความสุขต่างหาก เพราะเหตุนี้เองผมเห็นถึงปัญหาของใครหลายๆคนที่เข้ามาปรึกษาผม ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์หรือคนที่ฟังบรรยายผมในสถานที่ต่างๆ หรือคนที่เข้าเรียนกับผมนะฮะ ทางไลฟ์สดก็ดีนะฮะ ผมมองเห็นว่าพวกเขาเนี่ยกำลังประสบกับปัญหาในการใช้ชีวิตไม่มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลเพราะว่าเขามีหนี้สิน เขามีปัญหาเรื่องชีวิต เขามีปัญหาเรื่องชีวิตคู่ เขามีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว หรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เขาไม่สามารถที่จะใช้ลมหายใจในแต่ละวันอย่างมีความสุขได้ ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะปัญหานี้มันจะต้องถูกแก้สิ มันจะต้องมีทางออกสิ ผมก็เลยค้นคว้าหาวิธีแก้ในอัลกุรอาน และในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะปลดล็อกคนหลายๆคนในสังคม ในการที่จะทำให้พวกเขาค้นพบกับความสุขที่แท้จริง โฟกัสนะฮะ ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่ความสุขชั่วคราว เพราะเหตุนี้เองนะครับ ผมก็เลยทำคอร์สคอร์สหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่าคัมภีร์แห่งความสุข คุณสามารถเข้าไปเรียนได้ในกลุ่มปิดทาง Facebook ผมบันทึกวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้ว คุณสามารถเข้าไปเรียนเมื่อไร อย่างไร เวลาไหน ตอนไหน ท่าไหน แล้วแต่ คุณสามารถเข้าไปเรียนตลอด ไม่ใช่แค่นั้น คุณเข้าไปเรียนแล้ว คุณไม่เข้าใจอะไรอย่างไร คุณสามารถเข้ามาปรึกษาโค้ชได้ตลอดเลย วันนี้โค้ชเป็นโค้ชในฐานะโค้ชคนหนึ่ง ที่จะเป็นที่ปรึกษาและแก้ปัญหาให้กับคนทุกๆคน เพราะโค้ชเข้าใจว่าการใช้ชีวิตโดยไม่มีความสุข มันเป็นการใช้ชีวิตที่ขาดทุนมากที่สุด ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากจะค้นพบความสุขในคอร์สนี้สามารถแก้ปัญหาให้กับคุณได้ เพราะคอร์สนี้โค้ชได้รวบรวม ยี่สิบห้า ศาสตร์นะฮะ ยี่สิบห้า ศาสตร์ในการที่จะปลดล็อกคุณ ในการที่จะแก้ปัญหาให้คุณ ในการที่จะชี้แนะบอกแนวทาง ในการใช้ชีวิตอย่างไร ที่จะทำให้คุณค้นพบกับความสุขที่แท้จริง เพราะหลายคนกำลังประสบกับปัญหานี้ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือผู้ฟังคนอื่นๆ ก็ประสบปัญหาเดียวกัน ดังนั้นถ้าคุณอยากจะเจอตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะฮะ ทุกคนเชื่อไหมครับว่าการเกิดมาในโลกนี้ ถ้าเรา ยังไม่เจอตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ขาดทุนมากฮะ ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากจะเจอตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดคืออะไรครับ การที่คุณมีความสุข การที่คุณสมหวัง การที่คุณเจอบททดสอบมากมายแค่ไหนก็ตามในชีวิต คุณสามารถผ่านมันไปได้ ด้วยวิธีคิดและ mindset ที่ถูกต้อง และวิถีชีวิตที่มันถูกต้องตามแบบฉบับของอิสลาม ผมได้สรุปไว้หมดแล้วในคอร์สนี้ ใครสนใจสามารถเข้าไปเรียนได้ ตอนนี้มีสมาชิก หกสิบ กว่าคน และหลายคนเข้าไปเรียนผลตอบรับดีมาก ซึ่งเรามีรีวิวเป็นร้อยนะฮะ ที่ลงไปทางเพจ ทาง Facebook และทาง TikTok คนที่เข้าไปเรียนแล้วชีวิตเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น และผมอยากจะส่งต่อสิ่งนี้เพื่อช่วยเหลือผู้คน ให้ทุกๆคนสามารถค้นพบความสุขที่แท้จริง และใช้ชีวิตนับจากนี้ไปที่เต็มไปด้วยความสุข และไม่เจอกับความทุกข์อีกเลย ขอบคุณครับ